เบื่อไหมครับกับปัญหาปั๊มน้ำแบบเดิมๆ เสียงก็ดังใช้งานไม่นานก็พังซะแล้ว เราขอนำเสนอ ปั๊มน้ำออโต้ Osuka รุ่น 180 ตัวใหม่ล่าสุด มาตรฐานญี่ปุ่นแท้ 100%ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าปั๊มน้ำทั่วไปในตลาดถึง 2 เท่า ทำให้แรงดันน้ำสูงกว่าทั่วไป กำลังไฟส่งสูงถึง 400 วัตต์ ส่งน้ำได้สูงถึง 40 เมตร ชั้น 5 ก็ยังส่งได้ครับ ดูดน้ำได้ลึกกว่า 14 เมตร และยังส่งน้ำได้ไกลกว่า 80 เมตร ให้ปริมาณน้ำสูงถึง 35 ลิตรต่อนาที รอบหมุนสูงถึง 2,800 รอบต่อนาที ด้วยท่อนำส่ง 1 นิ้ว และนำเข้า 1 นิ้ว พร้อมเช็ควาล์วกันน้ำไหลย้อนกลับ เสื้อปั๊มทำจากอลูมิเนียมหล่ออย่างดี ระบายความร้อนได้สะดวก ป้องกันน้ำระดับ IP44 มอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่าน เพิ่มอายุการใช้งานได้มากกว่า และยังเสียงเงียบกว่าปั๊มน้ำธรรมดาทั่วไปถึง 2 เท่า ระบบออโต้เครื่องจะเปิดปิดตามการใช้งานของก๊อกน้ำ มาพร้อมระบบปั๊มน้ำคงที่ ไม่ทำให้แรงตกเมื่อเปิดก๊อกน้ำหลาย ๆ ก๊อก เหมาะกับการส่งน้ำขึ้นบ้านที่สูงๆ บ้านเดี่ยว ต้องการปั๊มน้ำออโต้เสียงเงียบ และส่งน้ำได้สูง อายุการใช้งานได้นาน หากท่านใดสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ